สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ แกงเนื้อควาย ใบยี่หร่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยครับ เกรดของงานนี้ก็เป็นเป็นเนื้อควายนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อส่วนที่ เหมาะสำหรับการมาตุ๋นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือลักษณะเขาเนี่ย ด้านบนของเขาเนี่ยจะมีจะมีมันนะฮะ อยู่ประมาณนึงแล้วก็ด้านล่างจะมีมีเป็นเอ็นมือผังผืดเนี่ยเวลาไปตุ๋นแล้วก็เอามากินเนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบกรึบกับกับดีนะครับ อร่อย ฮะ เครื่องแกงนี่เป็นเครื่องแกงใต้แบบเป็นเครื่องแกงกะทินะครับ หัวกะทิครับ อ่านี่ก็บรรดา ผักทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้หั่นเพราะว่าขั้นตอนเดี๋ยวผมต้องเอาเนื้อเนี่ยไปเคี่ยวในกะทินี่ประมาณน่าจะมีประมาณชั่วโมงนึงให้เขานุ่มก่อนนะครับระหว่างนั้นถึงจะค่อยมาจัดการกับส่วนประกอบที่เหลือนะครับ นี่ก็เลย เป็นสภาพนี้ไปก่อนนะครับรวมๆนะฮะก็จะมีนี่เลยครับ มะเขือพวงนะครับ ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยไว้แต่งนะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อน อันนี้วันนี้ผมใช้ มะเขือยาวนะครับ แทนมะเขือเปราะนะฮะผมว่ามัน เวลากินมัน นุ่มกว่านะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบสุดท้ายที่สำคัญก็คือ ใบยี่หร่านะครับ ประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการทำ แกงเนื้อควาย ใบยี่หร่ากันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เคี่ยวเนื้อมาเป็นเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เนื้อเขาเริ่มนุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะ หยุดไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเคี่ยวต่อใน น้ำแกงนะครับ ก็มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ก็ หัวกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ ก็ใส่พริกแกงไปนะครับ ผมจะทำการผัดพริกแกงกับ กะทินะครับ ให้เขา หอมขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ผัดจนเครื่องแกงกะทิเขาเริ่มแห้งก็ จะต้องเติมกะทิลงอีกนะครับ จะดึง <coughs> เพื่อให้ มีความเข้มข้นแล้วก็ ความมันของกะทิด้วยนะครับ ครับถึงตอนนี้ผมก็ได้ผัดเครื่องแกงกับกะทิแห้งเป็นครั้งที่สองนะครับ ผมจะ ตอนนี้ก็จะเติม เนื้อลงไปนะครับ เนื้อกับ น้ำกะทิที่ได้เคี่ยวไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อได้เนื้อมาเคี่ยวต่อกับเครื่องแกงใน ในกระทะนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเคี่ยวไปเรื่อยให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวมา ปรุงรสกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เครื่องแกงก็น้ำ <coughs> ครับตอนนี้ ตัวแกงเราก็เดือดดีแล้วผมจะปรุงรสเลยนะครับก็จะใช้แค่น้ำปลาเท่านั้นนะครับตะกี้ผมชิมแล้ว ความเผ็ดใช้ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากให้กลมกล่อมวันนี้ก็ อาจจะ มีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปึกนะฮะน้ำตาลแดงครับ อีกนิดนึงครับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้เนื้อเขาเปื่อยนิดแล้วก็ มาใส่ผักที่เหลือนะครับ ครับตอนนี้เนื้อก็ ได้ที่แล้วนะครับเปื่อยดีแล้วผมก็จะ เติมผักลงไปเลยครับต้องการกลิ่นของใบมะกรูดนะครับแล้วก็จะใส่ผักที่ สุกใช้เวลาสุกสักนิดนึงนะครับ มะเขือยาวก่อนนะครับ แล้วก็ มะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงนี้ต้องต้มเขาสักพักหนึ่งให้เขาได้ เปื่อยนิดนึงครับนั่นจะเคี้ยวยาก โอเคครับเดี๋ยวเราจะรอให้ มะเขือสุกแล้วก็เดี๋ยวมา ปรุงต่อนะครับ ครับตอนนี้มะเขือเราก็สุกดีแล้วผมจะใส่ผักที่เหลือนะครับ ใบ ยี่หร่านะครับ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงนะพริกไทยอ่อน นี่เราก็จะคนเลยนะให้ตัว ยี่หร่าเนี่ยเขาโดนน้ำแกงนะครับ มันจะส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ โอเคครับพอ ยี่หร่าก็โดนน้ำแกงเขาก็สลดแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว เราไป จัดจานแล้วก็ ชิมกันนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ แกง เนื้อซี่โครงควายนะครับกับใบ ยี่หร่านะครับ สีสันออกมาหน้าตาก็ตามเคยครับดูหล่อเหลาเอาการเหมือนคนทำนะฮะก็ว่าไป นะครับเดี๋ยวมาชิมกันดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเลยครับเนื้อนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ผมจะมี นี่ด้วยนะครับ มะเขือยาวนะครับ ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือนี่เลยครับ มะเขือพวงแล้วก็ใบยี่หร่านะครับพระเอกของงานนี้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวสำคัญเลย แต่เห็นว่าผมทำ แกงครั้งเนี้ย มะเขือยาวผมไม่ดำนะเป็นเปลือกนะถ้าถ้าใครดูคลิปตอนผมแกงเนี่ยจะเห็นว่าผมได้พลิกเอาด้านที่เป็นเปลือกเนี่ยลงไปในไปโดนน้ำแล้วก็ให้ส่วนที่เป็นเนื้อขาวๆอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวข้างนอกผิวเขียวๆของ มะเขือยาวแล้วก็ไม่ดำนะ ผิวเขียวอยู่ก็ดูน่ากินดีนะครับเป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับใช้กับมะเขือเปราะก็ได้นะครับเหมือนกันนะฮะโอเคนะชิมเลยนะครับโมเยอะละ อืมกลิ่นหอมนะครับหอมยี่หร่าเลย อืม โอเคครับ เริ่มด้วยตัวเนื้อก่อนเนื้อผมเคี่ยวจน เอ่อ เขานุ่มแต่ว่านุ่มของผมเนี่ยยังต้องเคี้ยวอยู่ไม่ได้ไม่ไม่ขนาดเป็นเนื้อเปื่อยเหมือนเนื้อก๋วยเตี๋ยวนะก็ต้องมีได้เคี้ยวบ้างนะเพราะเพราะในตัวเนี้ย ในส่วนเนื้อซี่โครงของควายเนี่ยก็มีเอ็นเหมือนหมูคือกินแล้วก็เหมือนเนื้อวัวครับพูดตรง ก็อร่อยทีนี้ มาถึงตัวเอ่อเจ้ามะเขือนะฮะมะเขือยาวก็ผมนุ่มนะเคี้ยวหวานๆเลยนะครับสบายปาก ตัว มะเขือพวงก็เคี้ยวได้แล้วสุกกำลังดีนะครับไม่เปลือกไม่แข็งมาก แล้วก็ที่เด่นชัดคือคือใบยี่หร่า ตัวเอกของงานนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ <coughs> กลิ่นเขากลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็เป็นกลิ่นที่ช่วย กลบความคาวอะไรของเนื้อสัตว์ได้ดีนะครับเหมาะสำหรับทั้งผัดทั้งแกงนะฮะถ้าใครไม่เคยลองก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ คงขอจบคลิป แกงซี่โครงเนื้อซี่โครงควายใบยี่หร่านะครับไปเพียงเท่านี้วันนี้ขอจัดการที่เหลือต่อทั้งหมดเลยครับตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงนะครับไม่ใช่มื้อเย็น มาเร็วนิดนึงนะครับหิวแล้ว ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ